กัดแล้วนะครับหยุดยางแก้คันนะครับไม่รู้ว่าปลาช่อนหรือลูกชะโดนะครับโอ้ยปลาช่อนป๊อกนะครับ นี่ครับ ช่อนป๊อกนะครับไซส์แดดเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็ขออนุญาตเอาไปประกอบอาหารนะครับ ก็กัดหยดยางแก้คันนะครับสองพันยี่สิบนะครับนอกจากจะ ปรับเปลี่ยน เรื่องคุณภาพของยางนะครับที่เหนียวขึ้นนะครับแล้วก็ ยังนุ่มขึ้นอีกตั้งหากนะครับแล้วก็เสียงนะครับเล้าปลา ดีกว่าเดิมนะครับ เหนียวนุ่มชุ่มคอตีไกลนะครับโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ หยดยางแก้คันสองพันยี่สิบครับสุดยอดครับ